นี่ครับทุกคนตื่นเช้ามาเราจะเห็น ทิวทัศน์แบบรถไฟฟ้าวิ่งผ่านหน้าห้องหลังห้องเลยทุกคน Baan Kun Mhor Hostel จ้ะทุกคน นี่จ้าแอร์เย็นๆเตียงนุ่มๆนะฮะ ครบครันนะฮะทุกคนเลิศอะทุกคนจะเดินไปขวามือลงไปก็เป็นเมเจอร์รัชโยธินนะฮะซ้ายมือก็เป็นเกษตรจ้ะทุกคนแยกกระส่งเกษตรเลยเสนาอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆทุกคนนี่ฮะตึกช้างเห็นไหมฮะ เห็นตึกช้างไหมฮะทุกคน นี่ค่ะทุกคนจ๋าบรรยากาศแบบ หรูหราไฮโซทำเลทองนะฮะย่านของกินหมูกระทงกระทะนะฮะซิสลงซิสเลอร์เดินไปจากตรงนี้ไม่ไกลนะฮะซ้ายมือนะฮะกรมพัฒนาที่ดินมีชาบูแลบ ข้าวขาหมูอร่อยกินซ่าร้านอาหารใต้ตรงนั้นอร่อยมากทุกคนอย่าแล้วก็ข้าวมันไก่มงคลวัฒนาก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะข้างล่างนี้เองเดินไปไม่ไกลนะฮะทุกคนนี่คือยามเช้านะฮะ ออกจากถ่ายออกจาก Baan Kun Mhor Hostel จากนี้ค่ะ เห็นชัดๆเลยทุกคนบรรยากาศที่สะพานลอยข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นจะเป็นพหลโยธินสามสิบกว่าๆเป็นต้นไปแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นพหลโยธินสามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดจ้าทุกคนเห็นไหมธนาคาร เนี่ยฮะ ธนาคารกรุงเทพอยู่ข้างหน้านี่เองนะฮะบางเขนนะฮะแล้วก็คุณพี่ดารา อันนี้คือเซ็นทริกคอนโดฮะตรงข้ามกับบ้านคุณหมอนะฮะข้างล่างเราอยู่ชั้นสี่จ้ะทุกคน นี่รถไฟฟ้าเห็นไหมฮะรถไฟฟ้ารัชโยธินนี่เองตรงนี้เองเห็นไหมแค่เอื้อมเองนะฮะ แต่ไปตรงนี้ก็รถไฟฟ้าเสนาไม่กี่ก้าวไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะ ชอบฝาผนังสีเทานี้จังเลยมีปลั๊กไฟครบครันเลยทุกคน มีต้องสี่ห้ารูเสียบมันเข้าไปเลยนะฮะทุกคน เนี่ยฮะรถไฟฟ้าวิ่งผ่านตลอดเลยทุกคน โลกมนุษย์ก็อยู่ข้างล่างนะฮะ นี่ฮะรถไฟฟ้าสวนไปสวนมาตลอดเลยทุกคน ห้องน้ำครบครันอุปกรณ์นะฮะแชมพูแชมพูไฮโซเครื่องนำเครื่องทำน้ำอุ่นทุกคน เลิศมาก ดูสิทุกคนจากห้อง เตียงนุ่มสบายเห็นชัดๆเลยนะฮะสดๆเลยทุกคน บ้านคุณหมอนะฮะทุกคนข้างล่างจะเป็นคลินิกด้วยนะฮะคลินิกฟันจ้ะทุกคน คลินิกทำฟัน เลิศไฮโซนะฮะทุกคน เดินเลี้ยวขวาไปก็เป็นรัชโยธินนะฮะ แล้วซ้ายก็เป็นเกษตร ช่วงนี้มีเกษตรแฟร์ทุกคน เลิศมากนะฮะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีอ๋อบรรยากาศแบบบ้านบ้านตัวเองอ่ะ อบอุ่นไฮโซ ไม่มีใครมายุ่งส่วนตัวเราเลยนะฮะ เลิศมาก มีความรู้สึกแบบปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ใช้ใช้คีย์การ์ดจ้ะ ระบบแบบใช้คีย์การ์ดเสียบเอานะฮะ เข้าออก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย มีเจ้าหน้าที่นะฮะ ถึงจะไม่มีเจ้าหน้าที่แต่เราก็มีระบบคีย์การ์ดจ้ะทุกคน นี่ไงทุกคนจ้า บรรยากาศ หรูหราหมาเห่านะฮะทุกคน โอเค ลงคลิปนี้สั้นๆไว้แล้วกันนะฮะทุกคน เผื่อใครจะมางานเกษตรแฟร์ มาสัมมนงสัมมนา มีเอ่อห้องแบบห้องเดี่ยวแบบนี้ หรือห้องรวม bunk bed นะฮะ มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำเอ่อโฮสเทลบางที่เขาจะมีห้องน้ำแยกชายหญิง แต่ว่า bunk bed ที่นี่จะมีห้องน้ำในตัวด้วย แล้วก็ห้องเดี่ยวแบบนี้มีห้องน้ำในตัวอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าห้องรวมก็มีห้องน้ำในตัวด้วย แต่บางที่ห้องรวมก็จะแยกข้างนอก เป็นห้องน้ำข้างนอกก็มี แล้วก็มีครัว มีนั่งทานข้าวอาหารเช้า แล้วก็บรรยากาศสวยงามโล่งๆ ข้างนอกมีต้นไม้นะฮะ ตามที่เราถ่ายไปใน อี พี อื่นๆนะครับ ทุกคนฝากไว้ด้วยนะ บอกต่อสิ่งดีๆให้กันครับผม